ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็ สิได้มาเปิดเตานะครับ เปิดเตานี้นะครับสำหรับเตานี้ก็ บ่ทันได้ใส่ไม้นะครับ มื้อวานนี้ ก็เผาเตานี้นะครับ แต่ว่าก็สิเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์นะครับ สำหรับเตานี้เป็นเตาไม้มะขามล้วนๆแล้วก็ อัดแน่นนะครับ ผมลองใส่แน่นๆที่สุดเลยนะครับ แบบว่าบ่ได้เอาไม้แห้งไม้หยังผสมนะครับ บ่ได้เอาไม้อื่นจังซี่นะครับ แต่ว่ามะขามก็ กึ่งไปทางสดแน่นะครับ เพราะว่าเพิ่งตัด ก็ได้ประสบการณ์จากการเผาไม้ ลักษณะชนิดนี้ก็ คือ ต้องใช้เวลายาวขึ้นนะครับ การ การที่ว่าไม้ คายแก๊สกว่าสิเบิดจังซี่นะครับ แต่ว่า ผมเผานะสามสิบนาทีก็คายแก๊สแล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่ ผมอบไปคืนนึงนะครับ เป็นผลดีก็คือคายแก๊สเร็วนะครับ นะครับ ก็ให้ Fc ลองลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับ วิธีการอบนะครับ เดี๋ยวผมก็สิได้เฮ็ดคลิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันพร้อมเทื่อนะครับ การเฮ็ดคลิปการอบนะครับ ก็คงสิเป็นมื้อนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่แม่นคลิปนี้นะครับ แล้วที่นี่ ก็คือ จังหวะนั่นล่ะ เพราะว่ามันไหม้หลายไหม้แน่นมื้อวานนี่ก็เผาตั้งแต่ เช้านะครับ เลยเที่ยงนะครับ เลยเที่ยงไปนะครับ ปิดเตาก็ บ่ายสามพุ่นนะครับ บ่ายสามครับ หลายชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็ ก็สิได้มาเบิ่งถ่านกันนะครับ ก็จากประสบการณ์นั่นแหละครับ ว่าเออ เวลาไหม้ชนิดแบบนี้เฮาก็ ก็สิได้หลีกเลี่ยงจังซี่นะครับ ประโยชน์ก็คือบ่ต้อง บ่ต้องเผานะครับ หรือว่าเอาไม้อื่นแซมเข้าไปก็สิได้เร็วขึ้นจังซี่นะครับ ก็เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิได้มาเปิด ถ่านให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ว่าสิได้หลายบ่ นะครับ ผมอยากรู้ว่ามันสิคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิเปิดถ่านให้เบิ่งนะครับ ครับ Fc ก็ บ่แตกต่างกันไปใดครับเพิ่มขึ้นมา นิดหน่อยเองนะครับ ก็ ก็รู้สึกว่าก็โอเคนะครับพอใจอยู่นะครับสำหรับถ่านนะครับที่ได้นะครับ ก็คงสิไหม้เบิดอยู่นะครับเพราะว่า เป็นการเผาที่ว่าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ครับไหม้เบิดอยู่ครับ เป็นไม้มะขามล้วนๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็แล้วก็ที่บอกนะครับว่า ลองชั่งน้ำหนักเบิ่งนะครับว่า เวลาเราเผาถ่านน่ะเราสมควรเอาไม้ใส่แบบใดแน่นะครับ มันก็สิได้ ชั่งน้ำหนักเบิ่งว่า เสียเวลากับการที่ว่าเผายากเผาง่ายแบบนี้นะครับว่ามันสิเป็นแบบใดนะครับ ผมก็สิได้ทดลองให้เบิ่งแบบนี้นะครับ ก็ให้ ผมก็สิบ่เฮ็ดอีกแล้วครับเพราะว่ามันมันบ่คุ้มค่านะครับกับเวลาที่เสียไปนะครับ ก็สิเอาไม้มะขามส่วนหนึ่งแล้วก็ ไม้ประเภท แห้ง แบบนี้นะครับใส่เข้าไปร่วมกันนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้พักผ่อนเร็วขึ้นจังซี่นะครับ ก็สิได้มาบอก สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกแบบนี้นะครับว่าเออ แบบล้วนๆนี่อาการหนักนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ